ค่ะ ตอนนี้อยู่โรงแรมโนโวเทลหัวหินนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า เอ้ย ด้านหลัง ที่ติดริมทะเล มาดูนะคะ นี่ค่ะตรงสระว่ายน้ำ เดี๋ยวไปดูบนห้องกันนะคะ ตอนนี้รอเช็คอินเข้าห้องก่อนค่ะ
เสียบตรงนี้
ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องแล้วนะคะ ได้นอนพักอยู่ห้อง 1006 นะคะ
ไม่ออกมา ไม่ออกมา
ว้าว นี่นะคะ ห้องพักถึงแล้ว
ไม่ได้นอนนะ
ไปนอนนี่เหรอ baby cot นี่เหรอ แล้วแต่นะลูก มาดูสระน้ำเนี่ย
โอ้
ไม่ถอดตอน แม่ไปไม่ถอดรองเท้าก่อน
กระจก
ลืม
นี่ห้องนอนของเราคืนนี้นะคะ ที่นอนของเราคืนนี้ที่โนโวเทลหัวหินรีสอร์ทนะคะแอนด์สปา ด้านนอกค่ะ โอ้โห อยู่ชั้น10นะคะ สวยมาก ดู โอ้โห
แม่นอนกับพ่อนะ ไปนอนที่นอนดิ
สวยงามมาก
ไปนอนดิ
สวยงามมากเลยอ่ะ
สวัสดีแม่ไปลงเองไม่ได้อ่ะ
มาเอาของด้วย
โอเค นี่นะคะ ห้องน้ำ ชิค ห้องน้ำ อันนี้นะคะ ห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำเป็นอย่างนี้เลย นอนที่นี่1คืนนะคะ นี่ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ไม่นอนแม่
ตู้เสื้อผ้า มีเตารีด มีไฟฉาย
ไปไม่นอน
นอนสิ
นอนอย่างเงี้ย
อันนี้
นอนหน่อยดิพ่อ พ่อหารองเท้าด้วย
มี
พ่อหาถอดรองเท้าด้วย
ตู้เซฟนะคะ แล้วก็ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ตู้เย็นอยู่ตรงนี้เลย โอ้ย เปิดไม่ได้ เปิดยังไงอะ เปิดให้หน่อยดิ เปิดไม่มันเบา นี่ค่ะตู้เย็นข้างในอย่างนี้ ที่ชงน้ำร้อนตรงนี้ อันนี้ขอ baby cot มาค่ะ โทรทัศน์ จบด้วยทริปนี้ก่อนนะคะ จบ รีวิวห้องพักเท่านี้ก่อนนะคะ